สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC เนาะจ้า มื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเนาะ มาแบ่งปันแนวทางเช่นเคย ดาวโจนส์ VIP กับปกติเนาะจ้าของคืนวันที่ 22 เนาะ 22 2564 เอากลับมาเบิ่งผลวันที่ 21 กันก่อนเนาะจ้า แนวทางที่แอดให้ไปเข้าตัวใดแน่เนาะ ผลที่ออกเนาะจ้าดาว VIP เนาะจ้า650 กับ 22 650 เข้าเด่น 0 วิ่งรูดเนาะจ้า มาตัวเจาะเนาะจ้าได้ 05 ตัวกลับเนาะจ้า เข้า 5005 ส่วน 22 เข้าเด่น 2 วิ่งรูด เสียดายตัวเจาะเนาะจ้าถ้ามา 22 กับ 50 นี่แตกบนล่างเนาะ ก็หลุดไปเนาะจ้า22 เข้าแต่เด่นวิ่งรูดเนาะจ้า ดาวปกติ 270 กับ 54 270 เข้าเด่น 0 วิ่งรูดเนาะจ้า มาตัวเจาะตัวเน้นเนาะจะได้ 07 ตัวกลับเนาะ ตัวกลับส่วน 54 หลุดเนาะจ้า สรุปนะจ๊ะดาวโจนส์ VIP มา2รอบเลยเนาะมารอบ VIP 50 กับรอบปกติ 70 นะจ๊ะแต่ได้เป็นตัวกลับทั้ง2รอบนะจ๊ะเนาะแต่ตัวเด่นเฮาตัวเด่น2กับ0นี่มาทั้ง2แล้วนะจ๊ะเขาวิ่งรูดเนาะ20เนาะส่วนตารางว่านเนาะจ๊ะ6ก็มาเนาะจ๊ะเนาะ6มา7มาเนาะจ๊ะ4ก็มาเนาะ ถ้านำไปรูดไปวิ่งนี่เขาได้สบายเลยเนาะจ๊ะเนาะส่วนในตารางวันเนาะ ยินดีกับพี่น้อง FC นะจ๊ะที่ยังตามแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะจ๊ะกลับมา2รอบแต่กันไป2คู่นะจ๊ะเข่าตัวกลับนะจ๊ะ0507มาเด่น2วิ่งรูดเนาะตามต่อจ้าวันที่22เนาะ วันที่22สำหรับพี่น้อง FC ที่เขามารับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภลำๆรวยๆปังๆกันไปเนาะจ้ะในรอบนี้เนาะขอให้มาทั้งสองรอบแตกบนล่างอีกเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ดาวโจนส์ VIP ปกติ ให้เด่นที่49วิ่งรูด ตารางวันมี7มี6มี5มี1เนาะจับ2ตัว3ตัวนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ้ะ ส่วนตัวเจาะนะจ๊ะตัวเจาะก็จะมี41 45 46 47 91 94 96 97 2ตัวไปกลับนำเด้อจ้า เน้นไปกลับนะจ๊ะ ส่วนตัวเน้นนะจ๊ะตัวเน้นก็จะมี46 47เนาะ97กับ91เนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวเนาะถ้ามักถ้าชอบคือแอดก็ หยิบไปใส่เป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้ะมักรอบใดก็ใส่เป็นแนวทางใดเนาะมี VIP กับปกติเนาะจ้ะ ส่วนตัวเด่นกับในตารางวันเนาะนำไปจับใส่ตัวที่เฮามักได้เนาะจ้ะ วิ่งรูดกับเขาได้สบายเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าส่วนในตารางวันเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะแนวทางนะสำหรับพี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ให้มีโชคมีลาภลำลำรวยๆปังๆกันไปจ้าพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ